อธิษฐานว่าจังไดล่ะ
ก็อธิษฐานให้เฮาอยู่ดีมีแฮง
เออ
ร่ำๆรวยๆ
เออ ว่าซั่น
เกิดชาติหน้าชาติใดก็ให้เฮามาคู่กันหั่นตั๊ว
เอา แม่มึง ทุกชาติเลยวะ
มันเป็นหยังล่ะ
เจ้าสิบ่ให้ข่อยเซาเมื่อยจักชาติเลยวะ มันเมื่อยพอแฮงอะเด้ คนเฮ็ดนำนี่ แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาเจ้าก็ดีเด้ ข่อยว่า ควร เนี่ยแบบนี้หายากอยู่ ดีคักเจ้านี่ แค่แม่นเจ้าเป็นอีหยังไปนี่เนาะ ข่อยจักสิอยู่จังใด คือสิบ่มีหมู่ดอก
อีหลีบ่เฒ่า
ย้านข่อยมาบวชอยู่วัดติอยู่
เป็นตาเหลือโตนเนาะ เจ้าสิบวชบ่สึกเลยบ่เฒ่า
7 มื้อ
บวชอีหยังคือสิบวชหน่อยแท้
แก้บน
คือบ่เว้าลาวบ้านเฮาแน่ พูดไม่ได้ดอกยาย หนูไปอยู่กรุงเทพฯเป็นจำนวนมาก
เข้าไปแล้วสาวปือบาดนี้
มื้ออื่นมื้อฮือนี่หนูก็จะกลับแล้วนะยายนั่น หนูไม่อยู่แล้วบ้านนอกนั่น
ตนเติบหมาแล่นมาใส่บาดนี้
เส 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 ไล่หมาให้ข่อยแล้ว หมาสิกัดควาย
ออดรอดแล้วสาวปือบาดนี้
อีปาน นับตั้งแต่มื้อนี้ให้มึงจื่อจำจด
โอ้ อีปาน
บ่ฟังมันฆ่ากันตาย
นับตั้งแต่มื้อนี้ให้มึงขี้กับตด
มึงมาต่อยกูเฮ็ดหยังอีแหลมฮะ
ต่อให้มันยาว
โอ้ย อีห่ากบเตะตับมึง
อีเขียดอีโมดี
อีไงกูอดมึงหลายเด้ออีแหลม
อดกูเฮ็ดหยัง ข้ากูแล่นพาบ้านโดดยัง
ตั้งเถียงนี่คักเนาะ
หมดเท่านั้นเดี๋ยวกู
กูสิเอาลูกมึงออกมื้อนี้เด้
สาธุ กูหังขี้คร้านม่านดน ออกแน่
กูสิสีกปากมึงได้อีแหลม
สีกแน่ กูกินข้าวคำละติบแน่ ยัดข้าวเทื่อเดียวแล้วโลด โอ้ย
มึงเด้อ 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 อีแหลม
กูละ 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 วันพื้น
เสียทองทอหัวบ่ยอมเสียผัวให้ไผก็แล้วกัน
เออ
ถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ
ขนาดนั้นเหรอ
ปาดคันเป็นปานนั้นก็เอาทองทอหัวมา แล้วเอาผัวกูไปซะนี่ไป
มีอะไรกับมันไหม มีอะไรกับมันไหม
โอ้ยเฮีย เฮียจะเรื่องมากทำไมอ่ะ โอ้โห ครั้งสองครั้งเนี่ยเขาถือว่าไม่ได้ได้กันนะ
มันไม่ถูกหรอก
มันไม่ถูกยังไงแล้ว มันเข้าหาหนูทุกครั้ง ถูกทุกครั้ง